แบตมันบ่ดีติ
เดี๋ยวสิได้กลับแล้วจักหน่อยนี่ โอเคนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาแล้ว วันนี้เราก็จะไลฟ์สดเช้าๆหน่อยเนาะวันนี้ เดี๋ยวจะได้กลับไปนะครับว่าจะไปถ่ายทอดนะบรรยากาศนะครับเขาถวายรถ เล็กซัสหลวงตานะครับ แอล เอ็ม ห้าร้อยนะครับ <laughs> อย่างอื่นซื้ออย่างอื่นนะ นี่บรรยากาศนะครับ นี่ก็เป็นครูบามาจากที่ทำนมผานะครับ ครูบาเซงนะครับครูบาเซง วันนี้เราจะมาเร็วกันหน่อยเนาะมาแป๊บเดียวนะครับมาแป๊บเดียว เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยเนาะ นี้ก็ได้เปิดโอกาสให้พี่ๆทางบ้านนะครับได้ร่วมทำบุญนะครับใส่บาตรออนไลน์กันด้วยนะครับวันนี้ก็ใส่บาตรออนไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ เลขที่บัญชีก็หกหกศูนย์นะครับ เลขที่บัญชีนะครับธนาคารกรุงไทยนะครับหกหกศูนย์นะครับเจ็ดสองเก้านะครับหนึ่งเก้าสองเก้านะครับชื่อบัญชีก็ พระสินทรัพย์สีรังนะครับก็ร่วมทำบุญใส่บัตรออนไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีพี่โจโจ้น้อยครับสอนัชชานะครับ เป็นบรรยากาศนะครับก่อนรอรับบิณฑบาตนะครับก่อนก่อนออกบิณฑบาตนะครับช่วงเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวครับเตรียมเตรียมตัว เตรียมตัวนะครับเตรียมตัว โอเคเดี๋ยว ซูมจากนี้กันเลย แล้วก็สวัสดีพี่บินบินนะครับพี่บินบิน โอเค ไปเดี๋ยวพาไปกันต่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านเท้าเท้าอุ่นมือเย็นนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มไม่หนาวแล้วเนาะบรรยากาศก็เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะผมว่าเนาะ
นะครับ นะครับ หน้าหนาวหายไปแล้วเหลือแต่หน้าร้อน
นะครับ <chuckles> แม่นบ่
แมน
ว่าเริ่มอากาศมันเริ่มร้อนแล้วไหมไม่ต้องใส่เสื้อแขนแขนยาวเลย ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวเลย บรรยากาศก็ พอดีพอดีนะครับ ไปได้ แล้วก็โมทนาบุญกับพี่ไกลศรีด้วยนะครับร่วมใส่บาตรนะครับยี่สิบบาทนะครับโมทนาสาธุนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับญาติโยมญาติธรรมนะครับมารอใส่บาตรนะครับที่ตลาดช่องเม็กนะครับวันนี้ บรรยากาศญาติโยมนะครับ ญาติธรรมนะมารอใส่บาตรก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับวันนี้ ที่ <coughs> ตลาดช่องเม็กนะครับ แล้วก็วันที่สิบแปดนะครับก็แจ้งกันอีกทีหนึ่งนะครับก็เรียนเชิญพี่ๆทางบ้านนะครับได้มาร่วมงานอาจริยบูชานะครับหรืองานมุทิตาองค์หลวงตาสินทรัพย์นะครับ ก็งานก็จะเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับที่ศาลาสิ้นคิดครับ แล้วก็วัดเราก็ยังมีทั้งโรงทานกันด้วยครับมีทั้งโรงทานเนาะสำหรับ ใครผู้ <chuckles> ใครผู้ ผู้ใดนะครับสนใจที่จะตั้งโรงทานนะครับหรืออยากทำทำโรงทานโรงทานแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ใกล้ถึงวันงานเข้ามาทุกทีแล้วนะครับก็ เร่งกันจับจองกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะตั้งโรงทานนะครับแล้วก็วันที่สิบแปดนะครับตอนช่วงกลางคืนนะครับช่วงกลางคืนนะครับก็จะมีงานมหรสพนะครับที่ ตำบลช่องเม็กนะครับก็มีทั้งพี่ๆดารานักแสดงพี่ๆดาราตลกเนาะแล้วก็ทั้งนักร้องหรือเปล่านะ <chuckles> ก็มีนักแสดงมากมายเลยนะครับก็เข้าไปดูกันได้เลยนะครับรับชมฟรีนะครับฟรีตลอดงานนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าชมงานนะครับก็สวัสดีครับคุณส้มตำเศรษฐีนะครับร่วมใส่บาตรครูปทุยนะครับนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับโมทนาสาธุแล้วก็สวัสดีพี่สุมินีด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ป๊อปปี้อายด้วยเนาะ สวัสดีครับ เมื่อเช้าก็ได้ยินครูบาทุยท่านพูดถึงพี่ชูศรีอยู่เนาะเมื่อเช้าเนี่ย
ทำไมอ่ะอ๋อก็ภายในโมโหใช่ไหมหรือไง
<laughs> ได้ฟังไหมเมื่อเช้าเนี่ย
ไม่ได้ฟังไม่เคยฟังอะไรเลย
ตีสี่ ตีสี่ไปเปิดฟังดูนะพี่ศรี
ใครพูดถึงวาทุยอ่ะ
พูดถึงตอนที่ไลฟ์สดอยู่
ผมสร้างเหตุ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เห็น
<laughs>
เราทำด้วยไม่ใช่แบบ
เมื่อคืนเอา
ทำจะทำอะไรอย่าทำเอาหน้า
เมื่อเมื่อคืนไปไปคุยอะไรกับกับครูบา
ไม่ได้คุย
เหรอ
คุยเรื่อง เรื่องไม่เจิ้น
เรื่องเรื่องสภาวะพี่ศรีไง
อ๋อไม่ใช่สภาวะมันจุก
อ๋อมันมัน
มันหายใจไม่สะดวก
อ๋อมันจุกเหรอ
ครูบาทุยท่านก็บอกว่า เดี๋ยวจะหนักเดี๋ยวจะหนักกว่านี้
หรือว่าคุยเมื่อคืนหรือว่าตีสี่ผมว่าจำไม่ค่อยได้พี่ศรี
ตอนทุ่มไม่ตอนทุ่มนึงไปหาไปหาท่าน
ก็ไปเปิด ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ ไม่ไม่ได้มาบอกว่าเดี๋ยวนี้ผมหายใจไม่สะดวก มันเหนื่อยง่ายแล้วก็อีกอย่าง
ลองไปเปิดฟังดู ไม่ไม่พูดเมื่อคืนก็พูดเมื่อเช้าตีสี่นี่แหละ ตีสี่ตีสี่นี่แหละตีสี่
คุยเรื่องเหนื่อยเฉยๆไม่ได้ว่าเกี่ยวกับสภาวะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นสภาวะหรอกไม่ไม่
<laughs> อ๋อ เออเออเออ วันนี้เมื่อ
ทุกคนไม่มีสภาวะกรรมหมดกรรมล้วนๆ
เมื่อคืนก็ไปส่งพี่หยองมาใช่ไหม
ใช่
รอบนี้ก็ไปกี่คืนเนี่ย
วาทุยให้นอนสองคืน
สองคืน
เข้าป่าเหมือนยังไป
แล้วพี่สีเข้าป่ามาเป็นไงบ้าง
กันดารเหมือนเดิม
สันดานเหมือนเดิม
เป็นไงเงียบสงบดีไหม
เอ้ามันไม่มีใครเนาะ
พี่สีติดไมค์หน่อย
มันไม่มีใครมันเงียบ
พี่สีพี่สีแจ้งวันงานอีกทีหนึ่งหน่อยว่าพี่พี่ดารานักแสดงมีจะมีใครบ้าง
มาคนแรกมาแต่ยังไม่ขุดยังไม่ยังยังไม่ขุดเตา
อ่ามาคนแรกพี่จอยชวนชื่นนะครับพี่จอยชวนชื่น
มาตั้งแต่ยังไม่ขุดเตาเลยยังไม่ได้
<laughs> ยังไม่แต่ยังไม่คุณต่อ
ยังไม่ได้ก่อฟืนตั้งกระทะโรยขนมจีนเลยไอ้จอยมาแล้ว มาคนแรก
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 แต่ถ้าเกิดว่าไม่ไปไม่ไหนเลยไม่มาไม่มาไม่มาไม่ไปเลยคือสาลี่กนิษฐา
เออ
อีนี่ยิ่งอยู่ยิ่งอ้วน ยิ่งอยู่ยิ่งกลายเป็นเด็กวัด
เออ
ไม่มีค่าเป็นนักร้องไปแล้ว
เออ
รับรับชมฟรีตลอดงานไหม
อะไรนะ
ชมฟรีตลอด
ชมชม
ชมฟรี
งาน
ฟรีไหม
ฟรีฟรี
สิ
เออชมฟรี
ฟรี
ฟรีอยู่แล้วงานหลวง
เนาะ
ฟรี
ตานะไม่เคยนะ
แต่คราวนี้
อ่าอ่า
แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนพี่จะซีเรียสพี่จะคิดมากพี่จะกระวนกระวายทุรนทุรายเรื่องเวที
ก็แม้ เออ
เพราะว่าเวทีปีนี้เป็นเวทีหมอลำที่ใหญ่มาก
เออ ใหญ่มากเลย
ใช่
ใช่สายันซาวไหม
ไม่ที่แรกติดต่อแล้วสายันซาว
อ๋อ
ที่แรกติดต่อแล้ว คราวนี้ลูกศิษย์หลวงตาเข้ามากราบหลวงตาเนาะก็อยากจะ มาเล่นเพื่อแสดง ความกตัญญูมุทิตาจิต
อืม
ก็
ได้ไหมเนี่ย
เอาหมอลำมาได้ได้หมอลำมาได้ได้
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่านู่นอ่ะขาจะหักอยู่แล้ว
อะ อ๋อ
<laughs>
ก็ หลวงตาก็ ลูกศิษย์หลวงตาเนาะหมอลำเยอะแยะก็อยากจะมาแสดงความกตัญญู
เออ
คือมาเล่นในฟรีแหละ
ครับ
แต่ครั้นี้หลวงตาบอกไม่กูไม่ใช้ใครฟรีหรอก มึงมาเล่นให้กูกูก็จ้างมึงอ่ะกูก็ให้ตังค์มึงอ่ะ
หลวงตาไม่เคยใช้ใครฟรีจริง
อ่า
พี่สีมีคนส่งเข้ามาใน inbox เมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่าขึ้นป้ายผิดไหมเขาบอกว่า ป้ายอยู่หน้ากุฏิใหม่หลวงตาหรือเปล่านะ
ไม่ใช่นั่นไม่ใช่
อันอันนั้นไม่ใช่เหรอ
อันนั้นอันนั้นเป็นเอ่อป้ายที่
อาจริยบูชาเนาะ
ถ่ายรูป อาจารย์ยบูชาทำไมอ่ะ
วันอันนี้วันอาทิตย์ที่สิบแปดไงแต่ว่าจริงๆตรงตรงกับวันวันอังคารใช่ไหมอ๋อแต่นี่เขาขึ้นป้ายวันวันอาทิตย์สิบแปดไงเขาเลยทักเข้ามาถามไง
วันอังคาร อ๋อแกยัง
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
<laughs>
อ๋อน่าจะผิดพลาดกัน คือป้ายตรงนั้นนะพ่อคุณเป็นคนทำ
อ๋อ
เราให้โค
อ่าอ่าอ่า
แต่ป้ายของพี่นู่นอยู่หน้าเทศบาลเนี่ย
อยู่หน้าเทศบาลเนาะงานงานมหรสพใช่ไหม
ใช่
เริ่มงานงานเริ่มตั้งแต่กี่โมงครับ
ถ้าเวทีตั้งทันก็เริ่มเลยกลัวเป็นห่วงเวทีอย่างเดียวแต่ถามว่าในความรู้สึกพี่ไม่ได้ตื่นเต้น
เริ่ม กี่โมงเป็นต้นไปพี่ศรี
หกโมงเย็น
หกโมงเย็นเป็นต้นไปแล้วส่วนงานอาจริยบูชางาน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 มุทิตาก็เริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเนาะเจ็ดโมงเช้าที่ศาลาสิ้นคิด
อาจารยประชาก็ ใช่ใช่ ตั้งแต่เช้าเออ
อ่า
พอจดเย็นตกเย็นก็มาเนี่ยเทศบาล
แต่ตอนเช้าก็คือยังมีใส่บาตรเหมือนเดิม
ไม่มีก็แบบอยู่ในงานใส่บาตรที่ไหนล่ะ
แต่อยู่อยู่ที่นี่อยู่ที่วัดเลย ตอนเช้าที่เนี่ยไม่มีฮะ
อืม บ่อยแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้ใครใครทำโรงทานนี้ยังทันไหมพี่ศรี
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ซื้ออีกยี่สิบโต๊ะ เดี๋ยวไว้ที่เนี่ย เดี๋ยวซื้อยี่สิบโต๊ะ
ครับพี่ศรี อ่าใครใครที่อยากจะทำโรงทานตอนนี้ยังทันไหม
ทันทันมาได้เลยเออ
ทันเนาะมาได้เลยเนาะ
ได้ได้ ก็ขออนุโมทนา ใครอยากจะมาทำเนาะมาทำลงทงลงทาน
ก็เวลาเหลืออีกแค่สองวันแล้วเนาะก็จะถึงวันงานแล้ว
ลองคนซื้อของ
วันนี้สิบหกเนาะสิบเจ็ดสิบแปด
ครับ
โอเคตอนนี้รถมาแล้วนี่ได้ข่าวโอ้โห เล็ก
รีสอร์ทเราเต็มหรือยังอยู่ที่ช่องเม็กเนี่ย
อะไรนะฮะ
รีสอร์ทเต็มหรือยัง
พี่ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
เพราะปีนี้ ไม่ได้เช่าให้ศิลปิน
เนอะไม่มีใช่ไหม
อ๋อ
ให้นอนในวัด เพราะเฉพาะในวัดนี่โอ้โหมันหรูกว่า
<laughs>
ก็มีที่นอนเยอะแยะ
รีสอร์ทอีก มาอยู่มาหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ต้องมาตัดกิเลส มาลดละไม่ใช่มาเพิ่ม อยู่วัด ที่พี่วัดพูดคำนี้สวยมาก มาขัดเกลาไม่ใช่มาขัดเงา
ครับ
อ่าคำนี้สวยสวยงาม อ่า
โอเค
มาขัดเกลาไม่ใช่มาขัดเงาไม่ใช่มามาหาความสบายสะดวก แม้กระทั่งเราเนี่ยจะใช้อะไรแม้กระทั่ง เครื่องไฟฟ้านี่ต้องให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์รับรองนะ นี่เรื่องจริงนะเพราะพระวัดป่าวนามพระอินทร์เนี่ย โถทั้งมีกาแต่ไม่มีเตาแก๊ส นี่อยากจะซื้อเตาแก๊สถวายให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่รับปากท่านไว้แล้ว เตาแก๊สพันกว่าบาท
อ๋อ
อ่า
เตาแก๊สแบบจุดนะนะ
ใช่เพราะว่าครูบาทุยนี่
อ่า
เรื่อง เรื่องความสะดวกสบายนี่ครูบาทุยนี่ยอมรับเลยท่านเป๊ะเลยเพราะเราฟังมาแล้วเราจะกล้าทำเหรอแม้กระทั่งตู้เย็นเปาเห็นไหมเรายังไปถวายเลยแล้วท่านก็ให้กลับคืนมา
อ่า อ่า
แม้กระทั่ง แอร์ แอร์นี่ไม่ชีพระนี่ หมู่คณะนี่ไม่ใช่มีทุกหลังไม่มีแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ สำหรับที่พระที่โอ้โหทำความเพียรมาแบบ สุดแสนสาหัสถวายชีวิตอะนั่นแหละ อย่าง
ส่วน ส่วนเมื่อวานเนาะเมื่อวานเมื่อวานผมผมผมก็ได้บอกแม่แป๊วไปไม่หมดเนาะเมื่อวานเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เรื่องที่มาไลฟ์สดเมื่อเมื่อเมื่อวานเนี่ย โอ้โห พอดีได้ยินพี่หนึ่งพูดไงเรื่องกับการทำงานมันมันต้องมีกระทบกันบ้างนะพี่ศรีประมาณนี้แหละพอดีผมก็พูดไปเลยบางทีมันก็อยากจะสวนออกไปแล้วบางทีแล้วมันวิ่งขึ้นมาแต่จริงๆเจตนาผมหมายถึง
คนที่มีปัญญาเนี่ยมัน
อ่า
ผมไม่รู้นะการทำงานเนี่ยมันต้องคุยกัน
อ่า แต่จริงๆนะพี่ศรี
ไม่ใช่รู้ไม่ใช่รู้แต่คนเดียว
อ่าแต่จริงๆเนี่ยเจตนาผมหมายถึงพี่ศรีไงเมื่อวานก็ได้ไปขอโทษพี่ศรีแล้วด้วยแล้วเมื่อเมื่อวานเนี่ยเรามีเจตนาหมายถึงพี่ศรีด้วยเมื่อวานเนี่ย
เออ เหรอไม่เกี่ยวกับพี่หรอก
<laughs>
เพราะพี่ไม่มีหน้าที่อะไรพี่มีหน้าที่แค่เป็นกระบอกเสียงตรงนี้
ครับครับ
พี่จะไม่ไปก้าวก่าย
<laughs>
พี่จะไม่ไปเอ่อ ยังไงอ่ะ
แต่ก็อาจจะเป็นสไตล์ของพี่ศรีอาจจะพูดหยอกพูดพูดเล่นกับน้องนุ่งอย่างอย่างนั้นเนาะพี่ศรี
ใช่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 
ประมาณนั้น
มันก็คนอื่นมันรับไม่ได้เพราะมันไปกระทบไง
อ่าอ่า
อืม คนอื่นมันรับไม่ได้หรอก อย่างพี่เนี่ยโอ้โหพูดแต่อย่าอย่าให้พ่อแอ๋วพูดนะถ้าพ่อแอ๋วพูดนี่อยู่กันไม่ได้เลยนะ มันเป็นใครนี่แหละ
อืม
อ่าอย่าให้เขาพูดเพราะฉะนั้นต้องดูดูพ่อแอ๋วกับพี่เอ๋ไว้เป็นไอดอล
อ๋อ
รองลงมาก็
ใคร
ผู้ช่วยหมอเนี่ยพ่อแอ๋วเนี่ย
ก็คือเป็นต้นตำรับของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เลย
ถูกต้องดูเขาสิเขามาอยู่เนี่ยเขามาลดละ
รุ่นแรกๆเลยเนาะแรกๆเลย
แรกๆไม่ใช่ว่าโอ้โหคุณเพิ่งมาอยู่แล้วคุณจะเอาแต่ความสะดวกสบาย
แล้ว
แล้วแล้วเกิด คนผ่านไปผ่านมาลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าคนที่อยากจะมาจ้องจับผิดก็จะโอ้ยวัดป่าโคตรสวรรค์เลยไม่สวรรค์ยังไงโอ้โหทุกกุฏมีแอร์หมดมีตู้เย็นมีทีวีมันอย่างนั้นเหรอต้องการแบบนั้นเหรอ
อ่า แล้วแล้วพี่ชูศรีเป็นลูกศิษย์รุ่นรุ่นรุ่นไหนครับ
ไม่มีรุ่นครับไม่มีรุ่นรุ่นอะไรก็ได้สำหรับผมไม่มีรุ่น
ไม่มีรุ่น
มันไม่มีรุ่น แต่เราก็จะเอา ความสำคัญเราแต่คนที่เราว่าเป็นคนสำคัญอะแต่เขาไม่ได้คิดว่าเป็นคนสำคัญเราเอาคนสำคัญหรือว่าเอาคนที่เก่าคนแก่
อ๋อ
ใช่เราก็
เดินรอย
อ่า
อย่าว่าแต่เราเดินรอยตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างพ่อแอ๋วอย่างเงี้ย พ่อแอ๋วพี่เอ๋อย่างเงี้ยเราต้องให้เกียรติ เพราะเขาอยู่กันมาก่อน
ถูก
แล้วเขาไม่เคยมีตัวตนนะ เขาทำงานงอกงอกงอกเคยเห็นเขาไหมอ่ะ พี่เห็นไงเพราะพี่เคยไปกับเขา พวกเราที่โอ้โหมาได้เปรียบมาช่วงวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์บูมแล้วไง แต่สำหรับพวกเขากันก่อนเนี่ย
ใช่แต่แต่ช่วงที่หลวงตาท่านยังทำแล้วไปดับไฟป่าแล้วเราก็จะเห็นรูปแบบสมัยแต่ก่อนเนาะก็จะมีคนเอาลง
ใช่ ถูก
เฟซบุ๊ก บ้างเนาะ
อืมทำไมต้องมีถนนกั้นทำไมต้องทำถนน มันดูแล้วเหมือนแบบอยากสบายเหรอไม่ใช่นะที่ทำถนนคือกั้นไฟจอย
อืม
ไม่ให้ไฟมันโหมเข้าหากัน
อ๋อแยก
ปิดกั้นไว้ ไม่ให้ต้นไม้มันขึ้นทำตรงถนนไง
อืม
ไม่งั้นถ้าเกิดว่ามันมีแต่ป่าป่ามันก็ลามสิ
ใช่
นี่คือปัญญาพระแม่ครูบาอาจารย์
แต่ก่อนหลวงตาท่านก็จะลงลงมือทำเองด้วยเนาะพี่ศรี
พี่กล้าพูดเลยเนี่ยต่อหน้าในโซเชียลเลย ในจักรวาลนี้ไม่มีใครเกินพระสิ้นคิด สามารถ เอาดินมาถมภูเขา
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมตั้งแต่เกิดมามีใครเหมือน
สะ ไม่มี มีพระองค์นี้องค์เดียวในโลกในจักรวาลนี้ที่ ซื้อดิน หรือหาดินใครบริจาคซื้อส่วนมากจะซื้อเอาดินมาถมภูเขาเพื่อจะปลูกต้นไม้
ก็จะปลูกอ๋อ
เท่านี้ไม่เท่าไหร่ เท่านี้ไม่เท่าไหร่ ซื้อขี้เป็ดขี้ไก่ขี้งัวขี้ควาย เอาไปเทให้รอบเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะโอ้โห
เพื่ออะไรเพื่อให้ฝนตกมันจะได้ชะหล่นลงไปตาม ตีนเขาตามนู้นตามนี้ซอกนู้น จนต้นไม้ขึ้นมาเขียวชอุ่มพุ่มสวัย ไม่มีเม็ดมีแต่ใบ
อืม
พอเม็ดไม่มีพอแอวไปกินหมด
<laughs>
แล้วกว่าจะขึ้นภูเขามาได้ก็เป็นประมาณกิโลกว่าแล้วพี่ศรีเนาะ
โอ้ยหลายหลายหลายเพราะว่าวัดป่าน้ำอินถึงแม้จะไม่ได้เขาสูงชัน
อ่า อ่า
แต่มันก็สูงกว่าน้ำทะเลประมาณเกือบสองร้อยเมตรนะ
ถ้าเกิดใครเคยมาก็จะรู้ดีเนาะว่าต้องขับรถไปสักระยะหนึ่งเนาะกว่าจะขึ้นไปถึง
สัญญาณไม่มีสัญญาณไม่มีแต่ไม่มีไวไฟ
ที่วัดเนาะ
นะเสร็จวัดป่าน้ำอินเนี่ยอยากจะกราบง่ามส้นตีนของท่านผู้หลักผู้ใหญ่ เครือข่าย เอ ไอ เอส หรือ True ก็ได้นะเออถ้าเกิดเอาเสามาติดให้วัดป่าน้ำพระอินทร์เนี่ย
อืม
อ่า
ผมว่าโอ้โหมีประโยชน์มากเลยนะเพราะอยู่กันเป็นเกือบพันน่ะเป็นพันๆคนน่ะ
อ่าประโยชน์มาก เพราะว่าบางที
ขอกราบง่ามส้นตีนท่านผู้หลักผู้ใหญ่เลยครับ หรือกราบง่ามอันทะของท่านนะฮะ ถ้าอยากจะ มีประโยชน์กับวัดป่าน้ำพระอินทร์เอาเสามาติดก็ได้เนาะ มันได้ลูกค้าเยอะนะ เอ ไอ เอส ก็ได้ True ก็ได้
อื
เสาโทรเอ่อเสาโทรศัพท์อ่ะ
หรือว่าก็อาจจะเป็นกำลังช่วยเผยแผ่กันอีกทางหนึ่งก็ได้เนาะ
เอ อ ขนาด Wi-Fi ยังสะดุดตะกึกตะกัก
<laughs>
ไฟฟ้าก็เดินไม่เสถียรวัดเราอ่ะ
อาจจะ
เพราะคนมันเยอะ
ครับจะเห็นช่วงสมัยก่อนเราก็จะเป็นป่าป่าแห้งแล้วต้นไม้แทบจะไม่มีแล้วพี่สีต้นไม้ก็เป็นแห้งเนาะ
ใช่ เหมือน
จะเห็นมันแห้งแล้งอ่ะเออเออ
เหมือนป่าเหมือนเหมืองทองคำอ่ะเหลืองไปหมด
มันเหมือนมันมันแห้งแล้งอ่ะ
มันเหมืองทองคำพี่มาอยู่ใหม่ๆนะ
อ่า
อืม
แบบมันร้อนมากแล้ว ยังคิดเลยโอ้กูกูมาอยู่ไม่ได้หรอก
อืม
ยังไงกูก็อยู่ไม่ได้
<laughs>
ไปไปมาๆกูมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
อ่า
เออ
แล้วช่วงที่พี่สีมามัน มันมันแห้งแล้งไหม
มันมันก็ถือว่ายังไม่ ไม่หนักหนาสากันเท่ากับรุ่นพี่เอ๋พี่พ่อแอ๋วอะ
อ๋อ
เพราะรุ่นนั้นเขา แบกเครื่องปั่นไฟมากันนะ
แบบเครื่องปั่นไฟ
รุ่นเรามันมีไฟฟ้าแล้วไง
ก็
รุ่นรุ่นพ่อแอ๋วพี่เอ๋เขาอยู่เนี่ยหลวงตามีแอร์แล้ว แต่ไม่มีไฟฟ้า
เอา
ลูกศิษย์ลูกหาแบบ แบบอยากจะติดแอร์ให้หลวงตา
อืมจำไม่
หลวงตาก็นั่งดูแอร์นอนดูแอร์แต่ไฟฟ้าไม่มี นี่เรื่องจริงเลยมันขำไหมล่ะ
เออ
นี่คือพระสิ้นคิดนะเรื่องจริง
ซื้อแอร์ ซื้อแอร์รอไฟฟ้า
ติดแล้วติดแล้วนอนนอนดูแอร์กูมีแอร์ห้องกูมีแอร์แต่ไม่มีไฟฟ้า
นอน
นี่คือพระสิ้นคิด
อ่า
เออ
แล้วแล้วพี่สีเห็นตอนที่เขาแบกเครื่องปั่นไฟไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคย มามานี่มานี่ใช้สองระบบแล้วยังมีเครื่องปั่นไฟอยู่
สองระบบคือไฟฟ้าแล้วก็เครื่องเครื่องปั่นไฟ
ฟ้ากับเครื่องปั่นไฟ อ่า
โอเค
เครื่องเครื่องปั่นไฟนี่ก็คือเอ่อเอาไว้ประมาณทุ่มหนึ่ง เอาไว้เพื่อ ไม่ให้ไม่ให้ให้ไฟฟ้ามันเสถียรไงเพราะเครื่องปั่นไฟนี่มันจะสบายเวลาไลฟ์ทรงไลฟ์สดมันไม่สะดุดแต่เวลาใช้ไฟฟ้าเนี่ยระบบไฟฟ้าใช้ของหลวงเนี่ย
เออ
มันดับง่าย มันเกิดวิกฤตง่าย
อ่ะแล้วนี่เรายังใช้เครื่องปั่นอยู่ไหม
ไม่ไม่ไม่หลวงตาให้
แล้วไฟฟ้ามี
หลวงตาให้พระแม่ครูบาอาจารย์แผนกไฟฟ้าเนี่ย ให้ทนายอัศวินเนี่ย ติดต่อเกี่ยวกับ <coughs> หม้อแปลง อืม
โอเคพี่สีเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะพี่
เอาไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเจอกันโอเค
ไม่มาหัวพี่นะวันนี้
<laughs> กินกาแฟยัง
กินแล้ว
โอเค
ต่อไปที่กูคุยกับมึงกูต้องระมัดระวัง
<laughs> โอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศนะพระสงฆ์นะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับก็เริ่มเตรียมตัวรับบิณฑบาตแล้วครับที่ตลาดช่องเม็กนะครับ เดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวผมขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องกลับกลับวัดด่วนนะ <laughs> ก็ จะมีการถวายรถนะครับ เล็กซัสหลวงตานะครับเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับก็ติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ ฝากติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้มาพามาชมบรรยากาศแป๊บเดียวก่อนนะครับ โอเค วันนี้ก็โมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมทำบุญใส่บาตรออนไลน์กันเข้ามานะครับ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาร่วมโมทนาบุญร่วมกันครับเช้านี้นะครับ เดี๋ยวเช้านี้ไลฟ์นี้เดี๋ยวผมต้องขอจบไลฟ์ลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผมจะไป